นี่ก็เป็นวันเสาร์หยุดฉัน แต่มันเป็นเสาร์ทำงานก่อนแก้วก่อนค่ำหญิงเอ้ยตื่นขึ้นมาหกโมงครึ่งโมเม่มาไหว้ฉันว่าฉันบ่ปลุกเจ้าของพะนะก็เลยบ่ทันรถรับส่งก็เลยต้องได้เอาพี่สีหมอกไปเฮ็ดงานเปลืองน้ำมันอีกแล้วสูเอารถไปเฮ็ดงานก็แทนที่สิเฮ็ดโอให้มันถึงสองทุ่มแคดแลดเลิกมาห้าโมงเพราะว่าหยังว่าติฟังไปเตะตะกร้อจะแม่นมึงมักคักมักแน่เนาะบอกแม่นป้าเธอเบิ่งบอกหอยขัวของฉันที่ได้มาจากบ้านดูหญิงสิเป็นเดือนแล้วยังบ่ทันได้เป็นอีหยังอยู่หน่วยก็ยังเต็มยังพี่คือเก่าเด้อฉันก็สิเอาบอกหอยขัวมาออมแซ่บๆให้ เอฟ ซี เบิ่งแต่ว่าก่อนอื่นเฮาก็ต้องเอามาล้างหลายๆน้ำก่อนเด้อเพราะว่าขี้ดินมันแห้งติดมื้อที่ล้างต้มจิ้มกับตำบักหุ่งฉันยังบ่ล้างหล่อนปานนี้เด้เพราะว่าอันนั้นมันใส่ไม้จิ้มแหมแต่ว่าอันนี้เฮาต้องล้างให้มันหล่อนๆเลยเพราะว่าเฮาใส่ปากดูดทั้งหน่วยมันล้างขี้ตุ่มออกเป็นสิบๆน้ำพุ่นน่ะล้างจนน้ำเบิดเทศบาลพุ่นน่ะ <laughs> จากนั้นเฮาก็มาทำการต่อยก้นที่แล้วเนาะฉันใส่มีดต่อยหญิงเอ้ยฉันเก่งจนเอ็นเขาเปียงก็มี เอฟ ซี หลายคนแนะนำว่าให้เอาคีมหนีบโอ้ยคันเว้าเลี้ยงคีมน่ะหญิงก้อนแก้วก้อนคำฉันน่ะนั่งมีทุกแบบทุกไส้ฉันนี่ก็จะเป็นสมองหน่อยซะบ่ใส่ความเป็นเมียสร้างให้มันเป็นประโยชน์เลยใส่คีมต่อยเนาะง่ายกว่าใส่มีดหลายก็ตัดดากได้เร็วพร้อมแหมอีกอย่างก็บ่ต้องเสี่ยงต่อมีดสิหลุยใส่มืออีกแหมขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ซี้ทางสว่างให้คนสมองหน่อยๆจังดุดดิวเด้อ <laughs> พอตาเฮาต่อยก้นเบิดแล้วเฮาก็มาทำการล้างอีกรอบเพื่อสิให้เศษบักหอยที่เฮาต่อยก้นมาหั่นน่ะล่ะหลุดออกรอบนี้เฮาก็สิล้างออกจากสองน้ำก็พอจากนั้นเฮาก็สิมาทำการปาดเอาบักอื้อจากเคิงหน่วยบักอื้อนี่ก็ได้มาแต่หน้ายาสั่นมื้อนั่นล่ะบักอื้อเห็นว่าหน่วยน้อยๆจังซี่น่ะมันดีดีเด้บักอื้อนี่เฮาก็ต้องฟ้าวเฮ็ดกินเพราะว่าเอาไว้เป็นเดือนแล้วมันสิเป็นแนวใหม่จากนั้นเฮาก็มาล้างผักย่างต่างหญ้าผักก็มีผักอีเลิศผักอีตู่ตะไคร้แล้วก็บักอื้อที่เฮาหั่นว่าหั่นล่ะจากนั้นเฮาก็บักอื้อมาหั่นเป็นตอนโคโลเคเลแบบนี้ล่ะบ่ต้องสวยดอกถึงเวลามันสุกมันก็มุนคือเก่าแล้วก็มาหั่นผักอีเลิศผักอีเลิศฉันก็เก็บหน้าหอคือเก่าล่ะข้างเซเว่น <laughs> แล้วก็มาเด็ดผักอีตู่เตรียมไว้แล้วก็ทุบตะไคร้แล้วก็หั่นเตรียมไว้คือกันข้าวเบียร์ฉันก็สิแช่ไว้แต่เที่ยงนั่นล่ะเฮาก็มาเตรียมโคกตำข้าวเบียร์ตำใส่กันกับบักพริกไปเลยมื้อนี้ก็สิบ่มีหอมแดงตำใส่เด้อเพราะว่าฉันลืมซื้อก็ใส่ตามนี่ล่ะเท่าที่มีจากนั้นเฮาก็เตรียมหม้อแหกแตกโป๊พันปีเฮาแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาขึ้นข้างเตาแก๊สบัดนี้แล้วก็ใส่ตะไคร้ที่เฮาทุบไว้นั่นล่ะลงไปแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยแล้วเฮาก็ตามด้วยข้าวเบียร์กับบักพริกที่เฮาตำร่วมกันนั่นล่ะลงไปแล้วเฮาก็ทำการคนให้ข้าวเบียร์มันแตกจักหน่อยหลังจากนั้นเฮาก็ใส่น้ำล้างครกตามลงไปอีกเฮาก็รอให้น้ำมันเดือดจักหน่อยเสร็จแล้วเฮาก็ใส่บักอื้อลงไปเฮาก็มาทำการปรุงรสเลยบัดนี้ใส่น้ำปลาร้าตามใจชอบค่ะบ่ได้เลยคือผงนัวเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็รอจักสี่ห้านาทีพอให้บักอื้อมันสุกจากนั้นเฮาก็ใส่บักหอยจูบที่เฮาต่อยก้นนั่นล่ะใส่ลงไปเลยก็รออีกประมาณจักสี่ห้านาทีพอบักหอยฝามันเปิดนั่นล่ะก็เป็นอันสุกแล้วแต่ซิมรสชาติตามที่เฮามักแล้วเฮาก็ใส่ผักย่างต่างหญ้าของเฮาลงไปได้แล้วเฮาก็มาคนอีกจักหน่อยบัดนี้พอให้ผักมันยุบหลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จจ้าอ่อมหอยขัวใส่มะอึบ่แม่นแกงอ่อมหอยจุ๊บใส่ฟักทองจ้าผักอีเลิศพอจะถือความฮ้อนเนาะโอ้ยหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยเด้ออ่อมบักหอยมื้อนี้เฮาก็ต้องกินคู่กับตำบักหุ่งมันจังสิแซ่บเออหญิงฉันสิเว้าให้ฟังเนาะคันเว้าเรื่องตำบักหุ่งแม่ย่าฉันแม่ว่างปีใหม่ว่างหันเนาะเราถามบอกฉันเนาะอยู่พุ่นสูก็พากันกินแต่ตำบักหุ่งแท้พะนะ <laughs> ว่าว่าสิเฮ็ดเมนูใดก็ต้องมีตำบักหุ่งตำแตงตำถั่วบัดนี้แหมก็เลยว่าเอามื้อใดบ่ได้กินปลาแดกนะมันนอนบ่หลับมื้อนี้ตำบักหุ่งของเฮาเฮาก็สิตำใส่บักอึกพร้อมมะอึกคืออะไรมะอึกคือมะเขือขนจ้ ก็สิมีความแซ่บคือบักเขือเทศนั่นล่ะแต่ว่ามันส้มกว่าบักเขือเทศแล้วก็เม็ดมันก็สิหลายพร้อมบางปีใหม่บางหันละยาสั่นแล้วเก็บไปพวกฉันบางสามสี่หน่วยนี่เราบอกว่ามันเกิดอยู่หลังห้องน้ำเราหน่วยใหญ่ดีดีความแซ่บมันก็มาจากเกิดอยู่หลังห้องน้ำนั่นแหละหญิง <laughs> ตำส้มตำใส่มะอึกของเราก็เป็นอันเสร็จแล้วงวมบึบใส่จานโลดบัดนี้เป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่พวกเธอว่าฉันบอกบอกก่อนแก้วก่อนค่ำว่าสองทุ่มให้ถึงห้องเด้อเธอเบิ่งดูสองทุ่มห้านาทีมันจังมามาให้มันตรงเวลาที่ฉันบอกเนี่ยมันสิตายติเหรอเอ้าแต่ก็แค่เลทห้านาทีให้อภัยได้กับข้าวมื้อนี้ของเฮาก็สิมีอ่อมบักหอยจูบใส่บักอื้อตำบักหุ่งที่เกิดอยู่หลังห้องน้ำใส่บักอึกที่เกิดอยู่หลังห้องน้ำคือกัน <laughs> ก็ทอดกุนเชียงกุนเชียงนี่ฉันก็ทอดใส่น้ำเปล่าเด้ฉันบ่ได้ใส่น้ำมันฉันก็เบิ่งใน TikTok กันละแต่ก็ทอดใส่น้ำเปล่ามันก็แซ่บไปอีกแบบแม่หญิงอ่ะหญิงเธอเบิ่งเสื้อบ่ก่อนแก้วก่อนค่ำดูมันก็สีเดียวกันแม่นบ่ตอนใส่ไปเตะตะกร้อกับตอนอาบน้ำแล้วบอกแล้วมันซื้อแบบเดียวกันสีเดียวกันหลายโตคนก็สิหาว่ามันใส่แต่โตเก่าอันดับแรกฉันก็ตัวเขาลงคอได้บักสองซาวก่อนว้ายโบกเดียวนี่ออกคอนท้องวาบวาบเด้อฉันนี่ก็บ่เป็นคนติดเหล้าเด้แต่เหล้ามันติดฉัน <laughs> แนวกินที่ฉันเฮ็ดตอนนี้พวกเธอก็สิเห็นเมนูเดิมๆซ้ำๆแบบนี้ล่ะเพราะว่าฉันสิฟ้าวเคลียร์วัตถุดิบที่ได้มาจากบ้านเดี๋ยวมันสิเน่าถิ่มหญิงแต่ฉันบ่รู้นะว่าคู่อื่นเวลาอยู่นำกันเนี่ยสิเว้ากันคุยกันบ่แต่สำหรับฉันกับก่อนแก้วก่อนค่ำนะเวลาอยู่นำกันแบบเนี้ยนั่งเว้ากันคุยกันคือจังคนบ่เคยพ้อกันมานี่เด้หากมีเรื่องอีหยังมาโสเหล่กันกะดอ <laughs>